สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หก กันยา สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เราก็จะพามารู้จักกับตัวยาง ของ อาร์ ซี โฟร์ ครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งชนิด ก็อันนี้เป็นยางสำหรับ ล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ ชื่อว่า Dirt Grabber นะครับ รหัสของมันก็คือ ที ศูนย์ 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 ห้า นะครับ เป็น All Terrain นะครับ คือเป็นเนื้อไอ้เป็นดอกยางแบบ แบบ สำหรับแบบวิ่งบนถนนทั่วไปนะครับรถที่วิ่งแบบถนนที่ใช้แบบประจำวันนะครับ ก็อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อยางขนาดเอ่อเนื้อไม่ใช่ไม่ใช่ขนาด เป็นเนื้อยางแบบ เอ็กซ์ สาม นะครับ ก็คือ soft นะครับ soft compound นะครับ ส่วนส่วนส่วนประกอบของเนื้อยางก็คือเป็นแบบนิ่มนะครับ ก็เป็นดอกยางสามรูปแบบนะครับ ในหนึ่ง หนึ่งยางนะครับ ก็จะมีไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ แล้วก็จะมีตัวแก้ม ตัวแก้มยาง ตัวแก้มยางก็จะมีเป็นบ้างๆนะครับเอาไว้ ให้ช่วยการยึดเกาะด้านข้างนะครับ จากการปีนด้านข้าง ก็ ลักษณะดอกยางก็ความสูงของดอกยางเนี่ย ก็น่าจะประมาณสักสองมิลได้นะครับ แล้วก็ระยะห่างของดอกยางเนี่ย ก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง มิลนะครับ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นดอก all terrain นะครับ แล้วก็ตัวแก้มยางนะครับ ก็จะเขียนว่า อาร์ ซี โฟร์ นะครับ แล้วก็ ตัวชื่อของมันก็คือ Dirt Grabber นะครับก็จะมีเขียนอยู่นะครับ นี่ก็สำหรับคนที่ชอบรถที่ ใส่ยางเล็กๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็ เหมาะสำหรับ รถแบบคลาสสิกนะครับ หรือว่าใครชอบยางเล็กๆก็จัดได้ เพราะว่ารถยางรุ่นนี้ก็ใส่ใส่มากับตัวนี้ครับ ตัว ตัว Land Rover ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยยางก็จะเข้าไปอยู่ในในซุ้มเลยนะครับ อันนี้ความกว้างไอ้ความเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ เก้าสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดแปด แล้วก็ความกว้างของหน้ายางก็คือ สามสิบสาม มิลนะครับ ก็เนี่ยพอใส่มาปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะดูชัดหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ใน รถนี่ ใส่มากับตัว Land Rover ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ตัวเดียวกัน ก็มีคนเอาไปใช้แล้วก็บอกว่ามันก็มันก็ มันก็จิกได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวเนื้อยางมัน มันมีประสิทธิภาพดีนะครับของ อาร์ ซี โฟร์ ก็ ลองดูนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบยางลายแบบ All Terrain นะครับ ก็แล้วก็ตัวฟองน้ำของมันเนี่ย ก็มี ความ ความแข็งนะครับ ก็คือรับน้ำหนักรถได้ดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอามาใส่ตัว อาร์ ซี โฟร์ เนี่ย แล้วก็ แปลว่ารับน้ำหนักตัวน้ำหนักรถขนาดนี้ได้สบายๆ อันนี้น้ำหนักรถก็ประมาณ สามกิโลครึ่งนะครับ ไม่มีแบต ไม่ไม่รวมแบตนะครับ แล้วก็อันนี้ ในหนึ่งถุงเนี่ยก็จะมีสองยางนะครับ ราคาก็คือ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ Dirt Grabber นะครับ ก็ ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ก็ เชิญ เชิญมาชมของจริงหรือว่าจะช็อปเลยก็ได้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับ ของเรามี สี่ ช่องทางนะครับ ก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันหมดคือชื่อว่า RC Scale thailand นะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ เอช ดี Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ สำหรับท่านที่จะ สอบถามเรื่องราวต่างๆนะ หรือว่าพูดคุยก็โทรมาได้ หรือว่า ไลน์ มาได้นะครับ ผมเอนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายมีขึ้นให้อีกนะ เผื่อเผื่อฟังไม่ทันนะครับ สวัสดีครับ